สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ พาคุณผู้ฟังไปติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ในวันนี้ก็มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยแหละครับ ไปดูในเรื่องราวแรกนะครับ เป็นเรื่องราวที่ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ได้เป็นประธานการประชุมบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและก็ให้ความช่วยเหลือนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับของกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคนะครับการประปานครหลวงนะครับซึ่งในโอกาสนี้เนี่ยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ย้ำว่าได้ติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนโนรูนะครับแล้วก็สถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันและก็รับทราบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งทุกหน่วยงานก็ได้ร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มที่ในการดูแลแก้ไขปัญหาและก็การบริหารจัดการน้ำภายใต้การบูรณาการของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นเป็นประธานนะครับพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลมีความห่วงใยประชาชนทุกกลุ่มทั่วประเทศนะครับแล้วก็รับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีการติดตามแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยร่วมกับหน่วยงานต่างๆซึ่งขณะนี้รัฐบาลนะครับโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเดินทางลงไปตรวจเยี่ยมในพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็การประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการรับฟังสถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็การเตรียมแผนรองรับสถานการณ์ในอนาคตทั้งแนวทางการบริหารจัดการน้ำสถานการณ์ฝนการบรรเทาสาธารณภัยนะครับการสร้างการรับรู้การติดตามสถานการณ์สาธารณภัยในพื้นที่แล้วก็การให้ความช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำให้มีการบูรณาการข้อมูลของทุกหน่วยงานให้เป็นระบบนะครับแล้วก็มีความเป็นเอกภาพรวมทั้งให้มีการวางแผนการเตรียมการเคลื่อนย้ายประชาชนอย่างมีขั้นตอนในการปฏิบัติที่ชัดเจนและก็การหาแนวทางในการดูแลบ้านเรือนให้กับประชาชนระหว่างนั้นนะครับตลอดจนการดูแลผู้ที่ต้องไปเฝ้าบ้านให้กับประชาชนด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจและก็เข้าถึงสถานการณ์ความจำเป็นที่ต้องเคลื่อนย้ายออกมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณและก็ชื่นชมผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและก็ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับตามแผนที่ได้วางไว้อย่างครบถ้วนในการดูแลประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยจากฝนตกหนักเกินกว่าที่คาดการไว้ในบางพื้นที่นะครับซึ่งการประชุมในส่วนของการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่กระทรวงมหาดไทยครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมทั้งรับฟังแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วก็การให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ปฏิบัติที่อยู่หน้างานนะครับทั้งนี้ในส่วนของรัฐบาลก็พร้อมสนับสนุนงบประมาณในการปฏิบัติงานแล้วก็การดูแลช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะครับนอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องของการหารือของที่ประชุมนะครับว่า การเตรียมการวางแผนไว้ล่วงหน้าเนี่ยรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตควบคู่กับการแก้ปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันโดยเฉพาะการหาแนวทางในการดูแลทั้งในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็สถานการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับโดยเน้นย้ำหลักการระบายน้ำการพร่องน้ำการจูงน้ำการเก็บกักน้ำนะครับในพื้นที่ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนเพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยตื่นตระหนกแล้วก็ให้เข้าใจถึงความจำเป็นหากต้องมีการใช้พื้นที่เป็นที่รองรับน้ำรวมทั้งเน้นย้ำการระบายน้ำนะครับทั้งในฝั่งตะวันตกและตะวันออกให้เกิดความสมดุลกันและก็สอดคล้องกับปริมาณน้ำในแม่น้ำคูคลองต่างๆรวมถึงการพิจารณาในการขุดคลองนะครับขุดคูต่างๆเนี่ยแล้วก็การสร้างประตูระบายน้ำเพิ่มเติมในอนาคตโดยต้องให้เกิดความร่วมมือจากภาคประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนให้มากที่สุดขณะเดียวกันก็ได้ย้ำถึงการดูแลเขื่อนนะครับอ่างเก็บน้ำแล้วก็ทำนบต่างๆให้มีความแข็งแรงพร้อมรองรับสถานการณ์น้ำที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในแผนของการบริหารจัดการน้ำตามนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะครับซึ่งในช่วงท้ายเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มอบนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยให้มีการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆให้ดีแล้วก็มีการประสานงานเผยแพร่ข้อมูลสร้างการรับรู้ไปยังประชาชนอย่างทั่วถึงทั้งในระดับอำเภอตำบลแล้วก็หมู่บ้านรวมไปถึงชุมชนต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทุกระดับทุกหน่วยงานทุกกระทรวงเตรียมความพร้อมทุกด้านทั้งเจ้าหน้าที่เครื่องจักรกลและช่วยเหลือประชาชนตามแผนงานที่กำหนดไว้นะครับตลอดจนการกำจัดวัชพืชขยะและก็สิ่งกีดขวางตามเส้นทางน้ำการพร่องน้ำการระบายน้ำเปิดทางน้ำแล้วก็ผลักดันน้ำออกจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมนะครับในส่วนของหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการก่อสร้างทั้งถนนและก็เส้นทางคมนาคมต่างๆก็ให้มีการแก้ไขนะครับในส่วนของปัญหาโครงการที่ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำในช่วงฝนตกหนักนะครับโดยในอนาคตเนี่ยการสร้างถนนจะต้องไม่กีดขวางทางน้ำแล้วก็ให้มีการติดป้ายแจ้งเตือนเส้นทางที่ต้องเฝ้าระวังและเส้นทางที่สามารถสัญจรได้และก็เส้นทางที่ต้องเลี่ยงการสัญจรนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับและเมื่อสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลายนะครับก็ให้เร่งสำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยให้สำรวจอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะนะครับเพื่อรัฐบาลจะได้เร่งช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดโดยเร็วที่สุดโดยรัฐบาลก็เตรียมพร้อมในส่วนของงบประมาณสนับสนุนในส่วนนี้เนี่ยไว้รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับกรณีพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังก็ขอให้ประชาชนทุกภาคส่วนนะครับทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจเอกชนจิตอาสาภาคประชาสังคมและก็ประชาชนเนี่ยร่วมมือกันนะครับโดยหน่วยงานภาครัฐเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการนะครับรวมไปถึงหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนนะครับซึ่งเป็นส่วนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดแล้วก็ให้มีการทำความเข้าใจนะครับกับประชาชนถึงแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่รวมทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามแผนที่กำหนดไว้ขณะที่ในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์ก็ขอให้ทำหน้าที่ให้เร็วแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงสำหรับในส่วนของการกำหนดพื้นที่นั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าต้องมีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายต่างๆให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ และก็การช่วยเหลือดูแลเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็ทันต่อเหตุการณ์ทั้งพื้นที่ของประชาชนเกษตรกรชาวประมงปศุสัตว์นะครับพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่สุขภาพนะครับเช่นโรงพยาบาลแล้วก็สถานที่บริการสาธารณสุขนะครับต้องให้สามารถเข้ารับบริการได้รวมไปถึงการเตรียมการด้านบริการสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาการสื่อสารหรือโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องสามารถให้บริการได้เช่นกันแล้วก็มีการเตรียมแผนสำรองนะครับในส่วนของการสื่อสารด้านอื่นๆรองรับสถานการณ์ด้วยหากเกิดปัญหาขึ้นรวมทั้งการเตรียมความพร้อมของศูนย์อพยพเนี่ยต้องเพียงพอแล้วก็รองรับประชาชนในทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นโดยเฉพาะการจัดเตรียมอาหารอุปโภคบริโภคและน้ำนะครับทั้งในส่วนของคนและสัตว์เนี่ยให้เพียงพอนอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังให้กำลังใจในส่วนของทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและก็เจ้าหน้าที่ทุกระดับในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับประชาชนซึ่งในส่วนของรัฐบาลก็จะช่วยเหลือดูแลในเรื่องต่างๆให้มากที่สุดรวมทั้งแสดงความห่วงใยถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่คันกั้นน้ำนะครับแล้วก็พื้นที่นอกคันกั้นน้ำดังนั้นต้องบริหารจัดการน้ำทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกตลอดจนน้ำในแม่น้ำคูคลองต่างๆให้มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบแล้วก็มีประสิทธิภาพรวมไปถึงให้มีการดูแลเฝ้าระวังพื้นที่ริมแม่น้ำแล้วก็ริมตลิ่งนะครับตลอดจนพื้นที่ตามแนวภูเขาที่อาจจะได้รับผลกระทบจากดินโคลนถล่มลงมานะครับและเส้นทางคมนาคมต่างๆนะครับทุกพื้นที่รวมทั้งในกรุงเทพมหานครด้วยเพื่อให้ประชาชนนั้นสัญจรไปมาได้สะดวกและก็ปลอดภัยนะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยนะครับทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็อุบลราชธานีนะครับเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่และต้องการให้กำลังใจประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับโดยย้ำว่าต้องไม่ให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ในการที่ต้องมาต้อนรับนะครับแต่ต้องการให้เจ้าหน้าที่นั้นไปดูแลประชาชนเป็นสำคัญยืนยันว่านายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกองทัพกันบ้างนะครับซึ่งตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยสั่งการให้กองทัพไทยดำรงการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับจากเหตุการณ์ฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งบูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆในการช่วยเหลือประชาชนไปจนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายซึ่งในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคห้าส่วนหน้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้จัดกำลังสนับสนุนและบูรณาการความร่วมมือกับเหล่าทัพและก็ส่วนราชการต่างๆในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักในห้วงที่ผ่านมานะครับโดยจัดกำลังพลเนี่ยร่วมบรรจุกระสอบทรายเพื่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนำรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่แล้วก็เรือไฟเบอร์กลาสนะครับพร้อมเครื่องยนต์อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางและก็ขนย้ายสิ่งของให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะครับตลอดจนสนับสนุนรถประปาสนามผลิตน้ำอุปโภคบริโภคนอกจากนี้ก็ได้จัดกำลังพลร่วมกับการไฟฟ้าอำเภอหนองบัวแดงนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ถูกตัดกระแสไฟฟ้าในพื้นที่บ้านไร่บ้านโนนค้องบ้านปากหอยดื่อนะครับที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิพร้อมทั้งเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที สำหรับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ยังคงได้รับผลกระทบนะครับจากมวลน้ำที่มีอยู่เดิมซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคห้าส่วนหน้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยก็ได้จัดกำลังพลพร้อมเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์นะครับร่วมกับชุดแพทย์เคลื่อนที่จากสำนักงานแพทย์ทหารกรมยุทธบริการทหารออกให้บริการทางการแพทย์ด้วยการตรวจสุขภาพเบื้องต้นพร้อมกับนำยาและเวชภัณฑ์นะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอวารินชำราบพร้อมทั้งจัดชุดปฏิบัติการสัตวแพทย์เคลื่อนที่เร็วนะครับหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ห้าสำนักงานทหารพัฒนาปฏิบัติการสนับสนุนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคห้าส่วนหน้าในการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยอพยพสัตว์เนี่ยนะครับไปในพื้นที่ปลอดภัยการรักษาสัตว์ที่ป่วยนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและก็แนวทางรับมือหากเกิดโรคในปศุสัตว์นะครับพร้อมทั้งแจกจ่ายอาหารหยาบชนิดแห้งได้แก่หญ้าแห้งฟางแห้งรวมทั้งยาและเวชภัณฑ์ด้วยนะครับทั้งนี้ในกองทัพไทยก็พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วนแล้วก็ดำรงความช่วยเหลือแก่ประชาชนในทุกพื้นที่เพราะความเดือดร้อนของประชาชนก็ถือเป็นภารกิจอันสำคัญยิ่งของกองทัพนะครับโดยจะใช้ทุกศักยภาพที่มีในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถพร้อมยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนไปจนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายนะครับทีนี้ไปกันที่ภาคเหนือนะครับคุณผู้ฟังครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งด้านของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยก็ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์ตรวจการนะครับเข้าดำเนินการให้การช่วยเหลือประชาชนจากผลกระทบจากเหตุอุทกภัยนะครับโดยได้มีการลำเลียงน้ำดื่มสะอาดบรรจุขวดเข้ากล่องนะครับแล้วก็สิ่งของจำเป็นแจกจ่ายแก่ประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนนะครับต่อเนื่องในช่วงค่ำเนี่ยระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นซึ่งในส่วนของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้เตรียมพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เมื่อได้รับการร้องขอนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วนของชาตินะครับของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอีกทั้งเป็นการสนับสนุนพันธกิจด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและการช่วยเหลือประชาชนของกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งลงไปช่วยเหลือในพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่ที่สามตำบลท่าวังพร้าวอำเภอสันป่าตองแล้วก็ที่บ้านศพอาวตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับและเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีในส่วนของฝนที่ตกลงมาหนักเลยทีเดียวครับในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่แถบแถบแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งในส่วนของกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยกรมการสื่อสารทหารนะครับก็ได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนเข้าช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแล้วก็แก้ไขปัญหาจากสถานการณ์น้ำรอการระบายในพื้นที่ถนนสงประภาแขวงศรีการเขตดอนเมืองกรุงเทพนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของกองพันปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์กรมการสื่อสารทหารนะครับได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเนื่องจากฝนตกหนักนะครับบริเวณรอบที่ตั้งหน่วยแล้วก็บริเวณถนนรอบๆกรมการสื่อสารทหารนะครับในส่วนของกองบริการกรมการสื่อสารทหารได้จัดชุดช่วยเหลือประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเนื่องจากฝนตกหนักณพื้นที่รอบที่ตั้งหน่วยนะครับแล้วก็ถนนรอบๆกรมการสื่อสารทหารก็เรียกว่าได้รับเสียงชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนะครับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับโดยกำลังพลนั้นก็จะปฏิบัติอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรมการสื่อสารทหารเองเนี่ยก็ได้มีการจัดชุดช่วยเหลือประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนื่องจากฝนตกหนักณบริเวณรอบที่ตั้งหน่วยแล้วก็ถนนรอบๆกรมการสื่อสารทหารนะครับก็แน่นอนว่าพี่น้องประชาชนก็ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ในส่วนของกำลังพลเองก็จะปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อช่วงบ่ายถึงค่ำของวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาครับส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบางจุดระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงครับทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในการเดินทางเนื่องจากระดับน้ำที่ท่วมสูงทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักและมีรถจอดเสียเป็นจำนวนมากนะครับพลตรีที่รักสร้อยนาครองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยว่ากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับจึงมอบหมายให้กรมยุทธบริการทหารจัดยุทโธปกรณ์นะครับรถยนต์บรรทุกขนาดกลางให้บริการรับส่งพี่น้องประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับบริเวณถนนแจ้งวัฒนะทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะครับรวมทั้งหมู่บ้านเมืองทองนิเวศหนึ่งซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับซึ่งระดับน้ำท่วมสูงทำให้รถเล็กสัญจรลำบากโดยจะดำเนินการให้ความช่วยเหลือไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับทั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทยก็พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกพื้นที่เพราะความเดือดร้อนของประชาชนถือเป็นภารกิจอันสำคัญยิ่งนะครับโดยจะใช้ทุกศักยภาพที่มีในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถและพร้อมยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย